เจ้าแสนเมือง เพิ่นมาจับเอาตอนอยู่หอน้อยบ่ครับ
น้อยค่ะ เจ้าพ่อเพิ่นกำลังเข้าทรง
อ๋อ
ทรงอยู่ เจ้าแม่นี่ก็ พอบ้านคุณย่านั้นอยู่บ้านเดินเนาะค่ะ แล้วก็ไปเฝ้าคนแก่ แล้วก็ไปเฝ้าเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ค่อยสบายปานใด แล้วปกติก็ คุณแม่ก็นอนบ่หลับเอาเมื่อคืนนั้นนะ นอนบ่หลับว่า เอ๊ะ มันเป็นแบบไหนแบบนี้นี่ คนใดมันก็ไปอยู่บ้านคุณย่า ทางเข้าไปหอน้อย คนใดก็มาชวนว่า ไป ไปเถอะ แต่เพิ่นก็เอิ้นชื่อฉันเนาะ แต่ก่อนนะ
ครับ
คุณอา คุณป้า ไป ไป ก็บอกเพิ่นว่า โอ้ย ยังบ่ไปออก อยู่กับคุณย่าก่อน บ่อยากไปเทื่อนี่ อีกพักหนึ่งค่ะ ก็ได้ยินเสียงขันห้าตาใสเพิ่นดังอยู่ในหอน้อยนี่ค่ะ ดังแล้วก็ไปเข้าเฝ้าเพิ่นก่อนนี่
ครับ
แม่นะไปคนเดียวทีนี้ค่ะ ครับ บ่มีไผได้ชวนเลยค่ะ
ครับ
ไปคนเดียวแล้วไปถึงต้นไม้ใหญ่ พอหมู่เพิ่นก็อยู่ในศาลาอยู่นอกเต็ม คนก็หลาย ไปแล้วก็ไปนั่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้สะพุง
ครับ
ไปแล้วก็ไปนั่งแล้วมีหลานสาวอยู่บ้านนี่คนหนึ่งค่ะ คุณน้า คุณน้า กินบักเงาะเนาะ อย่าบักเงาะมาสู่กินนี่ พอดีปอกบักเงาะมาสองหน่วยค่ะ
ครับ
เพิ่นก็กำลังเข้าทรงอยู่ทางนั้นนะ ทางเจ้าเมืองวัง เจ้าแสนเมืองเพิ่นเข้าทรงอยู่ ทีนี้เพิ่นก็เอิ้นชื่อขึ้นนะคะ เพราะมีสามคนอยู่ค่ะตอนนั้น
ครับ
ก็น้องสาวฉันอีกคนหนึ่ง แล้วก็พี่สาวลูกอันผู้เพิ่นเสียไปหั่น
ครับ
พี่สาวของเพิ่นอีกคนหนึ่ง ก็พอดีเพิ่นเอิ้นแบบนี้แล้วมีผู้ชายอีกคนหนึ่งค่ะ มานั่งอยู่เนี่ย ขวางหน้าอยู่เนี่ย
ครับ
ก็เลย มันบ่รู้สึกตัวค่ะ
ครับ
บ่รู้สึกตัว อ้าว ขอทางให้คนนั้น คนนั้นบอกว่า ไปบ่ได้ ทางเต็มหมดแล้วนี่ ฉันก็จับผู้นั้นท่านยกเลยค่ะ ยกมานั่งนี่ ไปบ่ได้ พักเดียวก็ถึงเพิ่นพุ้นรถค่ะ